ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะวันนี้ก็เป็น ID ใหม่ที่เอามา ทำ คอนเทนต์นะฮะ เดี๋ยวก็จะแจกทีหลังนะครับ เดี๋ยวขอผสมกาชาสุ่มอะไรให้เป็นแบบเทพๆก่อนนะ ก็มาอยู่กันกับ ภารกิจท้าทายระดับเริ่มต้นครับ หรือว่าไอ้ข้างล่างอิจิโกะเนี่ยข้างบนคอออฟเนี่ย ภารกิจผู้เล่นใหม่นะฮะ มีคนต้องการดูว่ามันทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอเอาแค่ภารกิจอันแรกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดงานนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาต่ออันที่2 มันจะมีอยู่ประมาณ3อันครับ อย่างง่ายฮะ เริ่มต้นอย่างกลางแล้วก็อย่างยากครับ ซึ่งทำก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้วุ่นอะไรมากมายนะ บางที เรากดไปมันก็มีขึ้นให้เราเลยทันทีนะครับ อันแรกนะครับ เคลียร์กอนโซทีเนี่ย อันเนี้ย ให้เราเล่นในด่านนี้นะฮะ กดเข้าไปที่ โซโล่ ปึ๊บ กดเข้าไปที่power up นะฮะ ปึ๊บ ตรงกลางสุด จากนั้นเล่นอันที่2ครับ โซทีนะฮะ อันเนี้ยที่มีรูปกรนะฮะ เล่นปุ๊บเราก็จะผ่าน อีเวนต์เมื่อกี้ นะครับ ง่ายๆ ซึ่งผมก็จะเล่นให้ดู เก็บทุกเม็ดเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ด่านมันไกลเปล่าวะ โอ้ มันไม่เร็วนะเนี่ย เท่าที่จำได้ โอเค มันจะมีอีกด่านหนึ่ง ด่านก็ไม่ได้ยากครับ ก็ใช้ตัวเริ่มต้นตัว อิจิโกะเนี่ย อิจิโกะ หัวส้ม2ดาวเนี่ยสามารถเล่นได้นะฮะ อาจจะติดการ์ดเล็กน้อยให้เราใช้ skill นะ กรณีที่มันยกดาบมากันเรา เราฟันมันไม่เข้าอะไรประมาณนี้ ใช้ skill ไปแล้วมันจะตีเข้าครับ ยมทูตที่ถือฝานดันวิญญาณ
つまんねえ幕引きだぜ。
แรกๆก็กดเพิ่มเพื่อนไปก่อนเดี๋ยวมันจะมี quest ที่บอกว่าเพิ่มเพื่อนจำนวนเท่านู้นเท่านี้ด้วยนะ ไม่แน่ใจยังอยู่ไหมแต่ก็เพิ่มไปก่อนกันพลาด นะฮะ จบไปเราก็จะได้อันนี้มานะครับ อีกอันนึงให้เราเล่นในด่านของยูกิโอะ ใกล้ๆกันเลยครับ ไปที่โซโล่เหมือนเดิมครับ Power Up เหมือนเดิมครับ ยูกิโอะก็อันบนสุดเลยครับนี่ จบด่านนี้เราก็จะได้ เราก็จะผ่าน quest เมื่อกี้นะครับ ก็จะเล่นให้ดูอีกเหมือนเดิม ใช้ตัวธรรมดาเล่นเลยครับเล่นได้ ไม่ยากเลย โอเค
つまんねえ幕引きだぜ。
ใครเอาตัวดาวเงินมาเล่นวะ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ โอเคผ่านไป อิจิโกะตัวนี้เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จนะฮะ เคลียร์ภาคหนึ่งตอน ที่6หมดยาก ก็คือเล่นด่าน1ถึง6ครับในอันนี้นะผมเล่นมา5แล้วอันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้าย ของเนื้อเรื่องนี้นะฮะ ถ้าหลายคนเข้าไม่ถูกให้ไปที่ Solo Story ปึ๊บเนี่ย ผมก็เหลือด่าน6ด่านสุดท้ายนะครับยังไม่ต้องเล่นจบนะสำหรับอันนี้นะอีเวนต์นี้อันนี้แค่ เล่นถึง6ก่อนนะครับ
楽しくやろうぜ。
แทงก็ไม่แทงให้หมด ด่านก็ไม่ได้มีความยากนะเรามีแค่เวฟเดียวเท่านั้น จบละผ่านไปเจอบอส มันปลดล็อกใจเย็นๆอย่าเพิ่งปลดล็อกอ่ะผ่านละ ต่อไปเป็น เคลียร์อีเวนต์ กดเข้าไปมันจะพาเราไปสู่หน้านี้ครับก็เคลียร์สักหนึ่งอันอันไหนก็ได้นะ ไปไม่ถูกก็กดโซโล่ครับกดอีเวนต์เนี่ยแหละหนึ่งอันอันไหนก็ได้ผมเอาอันธรรมดาก่อนปึ๊บ
楽しくやろうぜ。
อีเวนต์เริ่มต้นตอนแรกไม่มีอะไรยากครับ โอเคเจอบอสละ โอเคจบไปครับ ก็จะได้ปึ๊บ อีกอันหนึ่งได้รับ ตัวละครจากกาชาตัวละครนะฮะ จริงๆกดมันก็นำทางเราไปนะแต่สำหรับบางคนบอกว่ากดมันไม่นำทางไปครับมันอาจจะเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ ได้รับตัวละครจากกาชาตัวละครครับก็เนี่ยกาชาพวกนี้แหละเปิดอันไหนอะไรก็ได้ครับหรือจะเปิดเป็นตั๋วอันนี้ก็ได้ฮะเหมือนกันหมด ครับ ผมมันมีตั๋วฟรีให้เปิดอยู่เดี๋ยวผมก็เปิดของฟรีก่อนเลยนะตอนนี้ อุ้ย โอ้โหไอดีเนี่ยเดี๋ยวผมแจกนะทุกคน แล้วก็มาลุ้นกันใครจะได้นะ <laughs> นี่มายะมาก่อนเลยอ่ะโคตรเอาอ่ะ นี่มันไอดีแห่งดวงดีแล้วนี่หว่า ส่วนไอดีที่ผมเพิ่งเล่นมีอันหนึงแม่งโคตรเกลือนั้นเกลือจริง เกลือแบบจะร้องขอชีวิต อันนี้ได้นี่ไม่ยะท็อปฟ้าครับเมตาอันดับหนึ่งท็อปฟ้ามาเลยครับ ใคร อิบะตัวเก่ากึก แต่ก็อุตส่าห์ออกให้นะไม่เป็นไร หมดแล้วก็ชาฟรี ก็เปิดเท่าที่ฟรีไปก่อนแล้วกันนะ เราก็จะได้ครับ ทดำ ได้จิโกะมาแล้ว ผ่านไปครับ สู่อันที่2ภารกิจท้าทายระดับเริ่มต้นอันที่2นะฮะ อันนี้ก็มีอยู่หลายด่านเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำงานละผมจะไม่ว่างละก็เดี๋ยว มาเจอกันใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมกลับมาบอกใหม่นะฮะ กลับมาคุยกันใหม่ แต่คร่าวๆคือเราต้องเอาอิจิโกะตัวที่เราเพิ่งได้รับเมื่อกี้มาอัพมาเล่นให้เรียบร้อยนะฮะ มาอัพนะครับเพื่อที่จะเตรียมเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมไปบอกวิธีการอัพวิธีการเล่นของด่านต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ